สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พอดี ไปตลาดต้นไม้ ไปได้ดิน ไปได้ดินปลูกบัวมานะครับ นี่ดินปลูกบัว นี่ก้อนละห้าบาท เราจะเอามาปลูกบัวที่เรา ได้ทำการ เอ่อเพาะเมล็ดไว้ นี่นะครับ ไปตลาดต้นไม้ได้พริกมาครับ ได้ผัก ผักอะไรนะ ผักอะไรวะ ผักที่กินกับลาบครับนี่ เดี๋ยวจะเอามาปลูก อันนี้เราจะใช้ สองก้อน สองก้อนนี้สิบบาทนะครับ เนื้อดินก็ละเอียดดีมากเลย เนื้อดินนี่แบบนี้ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะครับ นี้เราก็แกะ ถ้าบ้านเรามีดินดินเลน ที่อยู่ในบ่อก็น่าจะใช้ได้นะครับ แต่นี้ไปเจอซื้อมาก็เลยลองดูนะครับ แต่ดินละเอียดดีมากเลยนะครับ ใส่ไป ใส่ไป นี่แกะยาก ขออนุญาตดึงเลยนะครับ อ่างนี้เราอนุบาลไว้ก่อนนะครับ อนุบาลบัว เพราะบัวเริ่มมีรากแล้ว อนุบาลไว้สักหน่อย นี่นะครับ นี่นะครับ หย่อนลงไปเลย อาจจะบี้บี้สักหน่อย เป็นสองก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบัวมา อันนี้คือบัวที่เราทำการเพาะไว้ ขออนุญาตวางตรงนี้ นี่นะครับ นี่คือรากเริ่มออกแล้ว ก็จะจิ้มลงไปในดิน ฝังมันลงไปครับ โอ้นี่ก็โตมาก กดสักนิดนึงครับ ไม่ให้ลอย ครับ นี้รากยังไม่ออก ก็จะจับมันกดลง นี่ นิ้วจิ้ม เอานิ้วจิ้มลงไปนะครับนี่กด กดให้มันอยู่สักหน่อยหนึ่ง ให้บัวอยู่นะครับ นี่แล้วเราก็วางลงไป โอ้จริงๆอ่างนี้ใช้ก้อนเดียวก็พอแล้วครับอันนี้มันเป็นสองก้อนมันก็แยกนะ ก็อาจจะจัดกระถางสักหน่อยนะครับ ใส่น้ำลงไป เป็นอันว่าเสร็จนะครับปลูกบัว ง่ายมาก ง่ายจริงๆ ล้างมือเลยครับล้างมือนี่ นี่นะครับเป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้น้ำ ใสกว่านี้นะครับ เราก็จะได้อ่างบัว ที่เราเพาะไว้ เดี๋ยวโตสักหน่อยเราก็จะเอาไปลง สระเรานะครับ อนุบาลไว้ก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ